บทที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ส่วนหนึ่งของโชคในการกลับขึ้นดาวได้ไหลลงทะเลไปแล้ว และด้วยโชคที่ถังซานทุ่มเทในเวลานี้ อนาคตของทะเลจะง่ายขึ้นมาก ยิ่งตระกูลทะเลแข็งแกร่งเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นชัดมากขึ้นเท่านั้น โซ่ตรวนที่ติดอยู่กับพวกมันมาเป็นเวลานานก็ค่อยๆจางลงและทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้น ถังซานลอยอยู่กลางอากาศเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มก่อนจะกลับไปที่เกาะพระจันทร์เสี้ยว แม้ว่าเขาจะจำกัดการฝึกฝนและออร่าของเขาแล้ว แต่ก็ยังมีรัศมีสีทองอยู่รอบๆตัวของเขาซึ่งก่อตัวขึ้นจากความศรัทธามากมาย เมื่อมองไปที่ดวงตาของเขาจางฮาวซวนอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายหนึ่งคำ เขาสงสัยว่าเขาเป็นขุมพลังระดับพระเจ้าจอมปลอม เทพเจ้าที่แท้จริงควรเป็นเหมือนถังซาน ถังซานยิ้มและพูดว่า อาจารย์คุณสามารถวางใจได้ในขณะนี้ในไม่ช้ามหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะยกย่องชื่อของฉัน สัตว์ทะเลในทุกมุมจะรู้ว่ามหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดมีความเชื่อของตัวเอง พวกเขาอยู่ภายใต้การคุ้มครองของฉัน มนุษย์ก็เช่นเดียวกันพวกเขาจะออกไปช่วยเหลือมนุษย์ จางฮาวซวนสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดว่า เยี่ยมมากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าแห่งท้องทะเล ถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้ม เดิมทีข้าเป็นเทพแห่งท้องทะเล แค่คิดว่าข้าได้รับมรดกของเทพแห่งท้องทะเลโดยบังเอิญ จางฮาวซวนยิ้มอย่างขมขื่น คุณมีโอกาสมากเกินไป ถังซานกล่าวว่า ที่แห่งนี้มั่นคงแล้วโปรดเลือกคนหนุ่มสาวที่มีความโดดเด่น เมื่อฉันกลับมาจากลานบ้านของบรรพบุรุษ เราจะเริ่มพยายามสืบทอดและปลูกฝัง ฉันต้องกลับไปที่ลานบรรพบุรุษโดยเร็วที่สุดฉัน มักจะกังวลเล็กน้อยเมื่อไม่ได้อยู่เคียงข้างเธอ จางฮาวซวนกล่าวว่า ไปเร็วและกลับมาเร็วพูดตามตรงฉันถือได้ว่าเป็นกระดูกสันหลังขององค์การกลับมาของคุณ ถังซานยิ้มและพูดว่า ท่านอาจารย์ท่านคือกระดูกสันหลังของเรา จางฮาวซวนยิ้มอย่างขมขื่น มาเถอะครูของฉันไม่เคยสอนอะไรคุณเลยคุณเกิดมาเพื่อรู้ ถังซานกล่าวว่า วันหนึ่งเป็นครูและเป็นพ่อตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นครูของฉันเมื่อใด เมื่อกล่าวคำอำลากับจางฮาวซวนแล้ว ขอถังซานไม่หยุดหรือพักผ่อนเขาเริ่มการเคลื่อนย้ายโดยตรงกลับไปที่ต้นไม้ทองคำจากนั้นไปที่ศาลบรรพบุรุษผ่านแถวลำดับการเคลื่อนย้ายทางไกลของต้นไม้ทองคำ แต่ก่อนไปราชสำนักก็ยังซ้อมอยู่สักพัก ไม่มีทางพลังแห่งศรัทธาในตัวเขาแข็งแกร่งเกินไป ถ้าคุณไม่แยกแยะมันจะง่ายเกินไปที่จะพบได้ในราชสำนักบรรพบุรุษ จักรพรรดิทุกคนในราชสำนักจะดูดซับพลังแห่งศรัทธา และพลังแห่งศรัทธาเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากกลุ่มของพวกเขาเอง แม้ว่าจักรพรรดิบางองค์จะมีเผ่าจำนวนน้อย แต่กลุ่มของพวกมันก็ทรงพลังและพลังของความเชื่อส่วนบุคคลก็แข็งแกร่งเช่นกัน ดังนั้นโดยรวมแล้วก็ไม่เลว หากคุณต้องการไปถึงระดับที่ สิบสอง ขององค์การฝึกฝน มันเกือบจะจำเป็นที่จะดูดซับพลังแห่งศรัทธาและแม้แต่กุญแจสู่การเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึก ถังซานชัดเจนกว่านี้ไม่ได้ จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นถังซานดูดซับพลังศรัทธาทั้งหมดที่เขาได้รวบรวมไว้ในช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่เขาจะออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อแก้ไขโรคระบาดในทะเลสำหรับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด พลังแห่งศรัทธาที่นำมาสู่เขานั้นยิ่งใหญ่มาก แม้ว่าจะใช้เวลานานในการแพร่กระจาย แต่ก็หมายความว่าพลังแห่งศรัทธาจะไหลต่อไป พลังแห่งความเชื่อที่ระเบิดในทันทีทำให้จิตสำนึกของถังซานสูงขึ้นเล็กน้อย ตอนนี้ฐานการเพาะปลูกและจิตสำนึกของเขาได้มาถึงระดับที่ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดที่สิบลำดับแล้ว มันเร็วขนาดนั้นเก้าสวรรค์และสิบโลกการทำลายล้างครั้งใหญ่และความทุกข์ยากพินาศนั้นช่างน่ากลัวเหลือเกิน หลังจากผ่านไปผลประโยชน์ที่ถังซานจะมอบให้นั้นมหาศาลอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามถังซานไม่ได้เร่งรีบที่จะฝ่าเข้าไป จากประสบการณ์ของเขาไม่ว่าระดับใดความก้าวหน้าทั้งหมดจะถูกสะสมเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเสียศักยภาพของคุณและปล่อยให้ตัวเองไปถึงระดับสูงสุดโดยตรงเมื่อคุณบุกทะลวงไปยังด่านต่อไป ตามคำตัดสินของเขาเมื่อเขาฝ่าฟันไปถึงขั้นที่สิบเอ็ดเขาจะสามารถท้าทายจักรพรรดิที่อ่อนแอกว่าได้ เมื่อถังซานกลับมาที่โรงแรมเสือขาวก็มีแดดสามขั้วแล้ว แสงแดดจ้าส่องเข้ามาในห้องจากหน้าต่างและอุณหภูมิก็ค่อยๆสูงขึ้น ถังซานยังคงรู้สึกซาบซึ้งต่อจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ แม้ว่าจักรพรรดิองค์นี้จะดูโหดร้ายและไม่ชอบมนุษย์ แต่เขาก็ยังบอกเมืองเคอรี่ล่วงหน้าเพื่อเห็นแก่ลูกสาวและหลานสาวของเขา ให้มนุษยชาติเตรียมพร้อมที่นั่น การเสียสละสูงสุดคือให้มนุษย์ตัดสินใจ ถังซานจำความรู้สึกนี้ได้นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเต็มใจที่จะทิ้งดาวดวงนี้ไว้กับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต ไม่รีบร้อนไปหาเหมยกงจื่อถังซานนั่งลงบนโซฟา ตั้งแต่เกิดภัยพิบัติจนถึงปัจจุบัน เขาอยู่ในภาวะตึงเครียดเกือบตลอดเวลา แม้จะนั่งสมาธิเขาก็ยังไม่ละทิ้งการรับรู้ถึงโลกภายนอก และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขพลังแห่งการทำลายล้าง เมื่อถึงจุดนี้เองที่เขาผ่อนคลายจริงๆและทุกอย่างก็จบลงในที่สุดเหมยกงจื่อก็กลายเป็นเจ้าเมืองเคอรี่ตัวจริงและได้ทะลวงไปถึงระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เขาต้องทำต่อไปคือการทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น หากปราศจากการปราบปรามของดาวเขาเพียงต้องยอมรับพลังแห่งศรัทธาในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างต่อเนื่อง และเขาสามารถปรับปรุงได้อย่างรวดเร็ว อย่างน้อยที่สุดสิบปีเขาเชื่อว่าเขาสามารถไปถึงระดับสูงสุดที่สิบสอง และพาเหมยกงจือออกจากดาวดวงนี้ กลับสู่ดินแดนแห่งเทพเจ้าและรวมตัวครอบครัวอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเขาทำทั้งหมดนี้เพียงเพื่อจากไปหรือไม่ หากเพียงเพื่อจุดประสงค์ในการจากไปและกลับสู่อาณาจักรแห่งเทพเจ้า วิธีง่ายๆก็คือการพาเหมยกงจือมาตั้งรกรากบนเกาะแล้วถอยกลับและฝึกมาสิบปีฝากไว้กับเหมยกงจือ แต่แล้วดาวดวงนี้ล่ะ หลังจากสัมผัสถึงภูมิหลังอันทรงพลังของดาวดวงนี้ถังซานก็มีความคิดบางอย่างเกี่ยวกับดาวดวงนี้ ก่อนจากไปเขาต้องให้สภาพความเป็นมนุษย์เพื่อความอยู่รอดและเป็นรากฐานให้เข้มแข็ง ในอนาคตเขาต้องการนำเครื่องบินลำนี้ให้กลายเป็นอาณาจักรเทพ และเป็นอาณาจักรเทพเจ้าที่ทรงพลัง และท้ายที่สุดเขาต้องพึ่งพาพลังของมนุษย์ นอกจากนี้เขายังสัญญากับเจ้าของดาวว่าเขาจะปล่อยให้ลูกหลานของเขามาที่ดาวฟ้าหลันในอนาคตเพื่อช่วยให้ดาวฟ้าหลันบรรลุอาณาจักรแห่งพระเจ้า เมื่อลูกหลานของเขามาก็ไม่มีที่สำหรับเทพเจ้าและทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากศูนย์ จากนั้นเขาควรปูทางให้ลูกหลานของเขาทั้งหมดนี้คือคำถามที่ถังซานต้องคิดในตอนนี้ เหตุผลที่เขาอยากกลับไปราชสำนักก็เพื่อปกป้องเหมยกงจื่อและให้ความมั่นใจกับเธอ ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเขากลัวจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มากขึ้น และไม่สามารถตัดสินผู้ควบคุมชะตากรรมด้วยสามัญสำนึกได้ ใครจะคิดว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะทำลายการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์โดยไม่ต้องแก้ไขความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ได้รับ เป็นเพราะถังซานไม่คาดคิดมาก่อนนั้นไม่มีเหตุผล ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะโจมตีเหมยกงจืออีกครั้งหรือไม่ ถังซานมาที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้สถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น แม้ว่าเขาจะยังไม่สามารถเอาชนะจักรพรรดิได้ แต่เขาก็ยังสามารถหลบหนีไปกับเหมยกงจือ แสงสีขาวริบหรี่และบนระเบียงมีแสงสีขาวกระพริบสัมผัสได้ถึงรัศมีของถังซานที่ปรากฏขึ้นในโรงแรมเสือขาวจักรพรรดิปีศาจเสือขาวก็เข้ามา เมื่อเห็นถังซานอีกครั้งดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็ซับซ้อนอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าทำให้เขาประทับใจมาก หลังจากที่ถังซานจากไปเขาก็คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ กลับมาเร็วจัง จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเคร่งขรึม ถังซานพูดว่า ใช่ฉันไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเสี่ยวเหมยดังนั้นฉันจึงกลับมา ฉันไม่ได้กังวลเกี่ยวกับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ฉันจะโล่งใจได้ก็ต่อเมื่อฉันอยู่เคียงข้างเสี่ยวเหมยเป็นการส่วนตัวดังนั้นฉันจึงต้องลำบากคุณอีกแล้ว จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวขมวดคิ้วและพูดว่า คุณไม่เชื่อใจฉันเหรอ?